การอ่านและการเรียนรู้เป็นสิ่งสำคัญสำหรับสังคมไทยในปัจจุบัน การปลูกฝังให้เด็กรักการอ่านควบคู่กับการพัฒนา ก็เป็นสิ่งจำเป็นอย่างมาก ตลอดระยะเวลา 12 ปี ศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้จัดกิจกรรมบุ๊กแฟร์ขึ้น เพื่อเป็นสื่อกลางในการรวบรวมหนังสือดี และส่งต่อการอ่านไปยังสาขาในส่วนภูมิภาค เพื่อเป็นตัวแทนในการส่งมอบกิจกรรมและหนังสือดีนำไปสร้างแหล่งเรียนรู้ให้แก่ชุมชนต่างๆ ต่อไป จังหวัดนครนายก เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่มีสาขาของศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ตั้งอยู่ในโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า ตั้งแต่วันที่ 5 สิงหาคม พุทธศักราช 2551 เพื่อให้พื้นที่แห่งนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่สร้างประโยชน์ด้านการอ่านและการศึกษาแก่ชุมชน ในปีนี้ ศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จึงร่วมกับโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า จัดกิจกรรม 12 ปีปันอ่านสร้างโอกาสสร้างแหล่งเรียนรู้ เพื่อส่งมอบโอกาสทางการอ่านและการเรียนรู้ ผ่านหนังสือที่เหมาะสมตามช่วงวัย ไปยังโรงเรียนอนุบาลคุณากร และโรงเรียนวัดสุตธรรมาราม
สวัสดีครับ วันนี้ในนามของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผมเองรู้สึกยินดีกับทางศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่ร่วมกับโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ามอบหนังสือดีๆนำความรู้มาสู่เด็กๆน้องๆ ที่จะได้มีโอกาสเจริญก้าวหน้าในอนาคต ผ่านการอ่านหนังสือ การอ่านหนังสือนั้นเนี่ยก็เปรียบเสมือนการเปิดประตูสู่ความรู้ทำให้น้องๆ มีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาดทำให้มีความรู้รอบตัว หนังสือเล่มนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่เราพูดถึงเมล็ดพันธุ์แห่งความดีครับ
อาจารย์เอกนะครับ ดร.เอกภัทรธนกุลครับ จากคณะบัญชีจุฬานะครับ วันนี้นำเรื่องราวดีๆมาฝากกัน ทุกท่านทราบดีอยู่แล้วว่าหนังสือเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะว่าหนังสือเนี่ยไม่ได้เป็นแค่การเก็บรวบรวมองค์ความรู้เฉยๆ แต่มันเสริมสร้างจินตนาการ ในยุคนี้เนี่ยมันมีหลายเรื่องหลายราวที่เราสามารถอ่านได้ที่ไม่จำเป็นต้องใช้หนังสือ อาจจะอ่านจาก iPad ก็ได้ อ่านจากโทรศัพท์มือถือก็ได้ อ่านจากออนไลน์ก็ได้นะครับ แต่นั่นเป็น บางกลุ่มที่สามารถเข้าถึงเครื่องไม้เครื่องมือเหล่านั้นได้ ยังมีน้องๆอีกหลายกลุ่มที่การเข้าถึง network ก็ดี การเข้าถึงเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ ก็ดีทำได้ยากกว่า แถมมากกว่านั้นเนี่ยการไม่ต้องอ่านจากเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ หยิบขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วได้จับหนังสือด้วยเนี่ยมันก็เป็นรูปแบบประสบการณ์ที่ทุกท่านทราบดีว่ามันเสริมสร้างจินตนาการได้อย่างพิเศษ วันนี้ก็เลยขอเชิญชวนนะครับ โดย ศูนย์หนังสือจุฬาเองเนี่ยก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านเลยนะครับที่มีหนังสือดีๆอยู่ที่บ้านแล้วอยากจะนำหนังสือดีๆเหล่านั้นมาเสริมสร้างความรู้เสริมสร้างเรื่องของจินตนาการแก่น้องๆซึ่งอยู่ที่นครนายก2โรงเรียนที่มีน้องๆหลายคนทีเดียวรอหนังสือจากท่านสมัยก่อนอยากจะบริจาคหนังสือดีๆต้องเดินทางไปถึงนครนายกนู่นนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยศูนย์หนังสือจุฬาจัดงานตั้งแต่วันที่ 28 เดือน 8 นะครับ 28 สิงหาคมนี้จนถึงวันที่ 13 กันยายนมีเวลาตั้ง 2 สัปดาห์กว่าๆเนี่ยท่านมาที่จามจุรีสแควร์มาถึงปั๊บก็นำหนังสือที่ท่านอยากมอบให้แก่น้องๆส่งไปที่ศูนย์หนังสือจุฬาศูนย์หนังสือจุฬาจะรวบรวมทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็นำไปมอบแก่น้องๆที่ขาดแคลนที่นครนายกแทนท่านนะครับก็หวังว่าเราจะได้เสริมสร้างความรู้และจินตนาการของน้องๆไปด้วยกัน
ผมมอบหนังสือเนี่ยนะผมอยากจะบอกจริงเพราะผมทำหนังสือและผมคิดเสมอว่าหนังสือมีความสำคัญ เมื่อคิดว่ามันมีความสำคัญจึงได้ทำนะครัวคุณต๋อยและในเรื่องของครัวคุณต๋อยนี่มีเรื่องราวต่างๆมากมายหลายหลากที่น่าสนใจและดูสิในปัจจุบันนี้ผมต้องหยุดทำหนังสือ เพราะคนไม่อ่านหนังสือเด็กๆอย่างโง่นะ ต้องอ่านหนังสือไม่ว่าหนังสืออะไรก็ตาม ขอให้มันอยู่ในมือขอให้หยิบมันขึ้นมา ขอให้อ่าน ผมมีตัวตนเป็นอย่างนี้ได้ทุกวันนี้เพราะหนังสือ หวังว่าหนังสือที่ผมมอบจะสร้างแรงบันดาลใจ สร้างชีวิตที่ดีและมีคุณค่าให้กับเด็กๆแต่สำคัญที่สุดถ้าเธอไม่หยิบถ้าเธอไม่อ่าน มันคือเศษกระดาษ มันคือเศษกระดาษอย่าปล่อยให้มันเป็นเศษกระดาษให้มันเป็นหนังสือให้มันเป็นหนังสือที่มีค่ากับชีวิต
วันนี้ผมอยากจะชวนเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับ ที่มีหนังสือที่มีคุณประโยชน์ หรือว่ามีสาระให้กับน้องๆและเยาวชน มาร่วมกันบริจาคได้นะครับ ที่จังหวัดนครนายกนะครับ ตอนนี้เด็กๆน้องๆเยาวชนที่จังหวัดนครนายกต้องการหนังสือนะครับ ที่มีสาระมีประโยชน์ และก็มีการพัฒนาด้านสมองและก็ความรู้ต่างๆ เอามาบริจาคกันเยอะๆนะครับ ผมขอชวนเชิญนะครับสำหรับผู้ที่มีจิตเมตตาทุกท่านอย่าลืมนะครับ ที่จังหวัดนครนายก
สวัสดีครับกันกระถาวรนะครับ วันนี้เรามาในเรื่องของโครงการ 12 ปี ปันอ่านสร้างโอกาสสร้างแหล่งเรียนรู้นะครับ ซึ่งเราจะนำหนังสือไปมอบให้กับน้องๆที่ด้อยโอกาส หรือว่ามีโอกาสน้อยกว่าเรานะครับ หนังสือเขาอยากอ่าน แต่ว่ามีจำนวนไม่พอกับแหล่งความรู้ที่เขาต้องการจะได้นะครับ ในฐานะรุ่นพี่ครับ เรากำลังจะส่งต่อความรู้นี้ไปให้กับน้องๆนะครับ เพราะผมเชื่อว่าหลายหลายโรงเรียนก็ยังจะขาดแคลนหนังสือกันอยู่นะครับ ทีนี้ผมเป็นคนหนึ่งแล้วกันนะครับ ที่อยากจะส่งต่อความรู้ให้กับน้องๆ เพราะว่าเรื่องของการอ่านเป็นเรื่องที่สำคัญมากกับเยาวชนในอนาคตด้วยนะครับ เราสามารถส่งต่อความรู้แบบนี้กันได้ เพราะเราอ่านหนังสือเสร็จแล้วความรู้มันอยู่ในหัวเรา แต่เราสามารถส่งต่อหนังสือนี้ไปมอบความรู้ให้กับเยาวชนได้ด้วย เช่นกันนะครับ โครงการนี้นะครับ ผมเป็นแค่คนหนึ่งเท่านั้น แต่โครงการนี้คงจะไม่สำเร็จนะฮะถ้าเราไม่ช่วยกัน สามารถบริจาคกันได้ครับไม่ว่าจะเป็นปัจจัยเงิน หรือว่าหนังสือที่คุณไม่ใช้แล้วอยากจะส่งต่อให้กับน้องๆนะครับได้ที่ศูนย์หนังสือจุฬานะครับที่จามจุรีสแควร์ซึ่งวันนี้เราก็มีการจัดงานกันอยู่ตรงนั้น
สวัสดีครับ วันนี้ผมมามอบหนังสือให้กับทางศูนย์หนังสือจุฬานะครับ ผมรู้สึกว่าผมอยากเป็นส่วนหนึ่งในการ มอบโอกาสทางด้านการศึกษาให้กับน้องๆที่ขาดโอกาสนะครับแล้วผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะ ความรู้มันสามารถหาได้จากทุกที่เนาะแต่ว่า ความรู้หลักๆที่มันสามารถเกิดขึ้นได้จริง ๆ ก็คือจากการอ่าน จากการที่เราอ่านหนังสือเยอะๆเป็นคนที่มีความรู้เยอะ รู้เยอะ ผมก็รู้สึกว่ามีโอกาสในทางเลือกกับชีวิตมากขึ้น เป็นคนที่มีความรู้เยอะก็มีโอกาสมาก ความรู้เหมือนเข็มทิศในการดำเนินชีวิตนะครับ ถ้าอ่านเยอะความรู้เยอะเราก็จะมีเข็มทิศที่ดี เข็มทิศที่นำชีวิตไปสู่จุดที่ดีนะครับ ยังไงก็มาอ่านหนังสือกันเยอะๆนะครับ